ดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Garren Gamer นะครับในคลิปนี้เราก็อยู่กันที่เซิร์ฟเวอร์ Beta Test นะครับในคลิปนี้เรานะครับก็จะมาสรุปนะครับการปรับสมดุลไอเทมนะครับ4ชิ้น แล้วก็การเพิ่มไอเทมใหม่3ชิ้นนะครับว่าแต่ละชิ้นมันมีความสามารถอะไรบ้างนะครับบอกเลยว่าน่าสนใจมากนะครับเดี๋ยวเรานะครับก็มาเริ่มกันที่ชิ้นแรกเลยนั่นคือดาบสายฟ้านะครับคือดาบสายฟ้าผมมองว่าปรับรอบนี้ปรับมาได้โหดมากเลยครับ เดี๋ยวจะทำการใช้งานให้ดูนะครับดาบสายฟ้ามีการปรับใหม่นะครับหรือการ rework ใหม่นะครับชิ้นนี้นะครับเมื่อเราออกนะครับเราจะได้รับความเร็วโจมตี 35% ความเร็วเคลื่อนที่นะครับ 8% นะครับแล้วก็มี passive นะครับการโจมตีจะสร้างโบนัส ความเสียหายเวทนะครับอยู่ที่ 40 ตันที่ 82 หน่วย แล้วก็การโจมตีปกติทุก 3 ครั้งนะครับจะปล่อยสายฟ้า ใส่เป้าหมายนะครับแล้วก็สร้าง damage เวทอยู่ที่ 140 ตันที่ 420 หน่วยเดี๋ยวดูนะครับว่าดาบสายฟ้านะครับมันโหดแค่ไหนนะครับดูนะครับ แป๊บนึงนะครับเตรียมเพิ่ม HP ของเทนด่วนๆเลยครับดูนะ ดูนะครับ ดูฮะ เห็นไหมครับ skill ก็ติดนะ นี่ครับทุกคนดูโอ้โหช็อตรัวๆเลยครับเห็นไหมครับรัวๆนะครับช็อตอะ ดูครับดาบสายฟ้าใหม่ ดูครับ ดูครับ โหดจริงนะครับดาบนี้ แล้วก็เหมาะกับ อย่างสายแคปนี่นะครับหรือลาวิลทอนพวกนี้ก็ได้นะครับหรือพวกเอเลนดอร์พวกนี้ก็ได้นะครับดาบสายฟ้าบอกเลยว่าโหดมาก เดี๋ยวดูลาวิลนะครับคือลาวิลมันแบบคือไวมากโจมตีอ่ะเดี๋ยวดูนะ เห็นไหมครับโอ้โห ดูครับทุกคนดู คือสายฟ้ารัวๆเลยอ่ะ นี่ครับทุกคน <laughs> อย่างเวอร์อย่างโกงนะครับ แล้วก็ถ้าเปลี่ยนเป็นฮีโร่นะครับ สายเวทนะครับที่มีโจมตีเป็นความเสียหายเวทนะครับอย่างเอเลนดอร์หรืออีลินพวกนี้ก็ work อยู่นะ เอเลนดอร์อีลินนะครับแป๊บหนึ่งเช็คอีลินแป๊บนะครับว่า ulti จะติดดาบสายฟ้าหรือเปล่านะครับ ถ้าติดนี่ฮาเลยนะ ดูนะครับ ไม่ติดนะ อีลินไม่ติดเหรอ ไม่ติดนะครับอีลิน โอเค ต่อมาก็เอเลนดอร์นะครับเอเลนดอร์นี่น่าจะตีไวนิดนึง ผมว่าเอเลนดอร์ work เลยนะครับดาบสายฟ้า น่าจะ work มากเลยฮะเอเลนดอร์ เอเอเลนดอร์ work นะครับดาบสายฟ้าทุกคนดู โอ้โห มันตีเว้นไป2ครั้งไง เอเลนดอร์แปะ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 แบบเนี้ยโอ้โห โอ้ แบบ ของสำคัญของเอเลนดอร์นะครับแบบเนี้ย ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของไอเทมชิ้นแรกนะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูไอเทมชิ้นต่อไปเลยครับ ส่วนใครนะครับอยากมี ID เกม RoV นะครับฮีโร่สกินแลนนะครับก็ทักมาได้นะครับที่แอปแอสมินต้นที่7นะครับของจริงต้องมีติดตามมากกว่า 200,000 คนนะครับส่วนไอเทมชิ้นต่อมานะครับก็จะเป็นดาบดูดเลือดนะครับชิ้นนี้นะครับเมื่อเราออกนะครับเราจะได้รับพลังโจมตี100หน่วยดูดเลือด 25% พลังชีวิต600นะครับแล้วก็มี passive นะครับก็คือเมื่อ HP ของเรานะครับต่ำกว่า 30% นะครับจะฟื้นฟูพลังชีวิต 400 ถึง 610 หน่วยของพลังชีวิตสูงสุดนะครับภายใน 5 วิ cooldown 20 วินะครับเดี๋ยวดูนะฮะ ดูนะครับ ชึบ เห็นไหมครับสามารถฟื้นฟูเลือดได้นะครับ อันนี้ก็คือแบบใหม่เลยนะ แต่ว่าในส่วนของ patch ใหม่อ่ะ การดูดเลือดนะครับ จะดูดได้แค่กายภาพนะ เวทไม่สามารถทำได้ละเขาจะแยกไปนะครับกายภาพก็กายภาพเวทก็เวทนะครับเวทก็ต้องไปออดเรเบซิ่งแทนนะครับชิ้นนี้ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือการปรับไอเทมชิ้นที่2นะครับส่วนไอเทมชิ้นต่อมานะครับก็จะเป็นหนังสือเวทสีเขียวนะครับชิ้นนี้นะครับใน patch ใหม่นะครับเมื่อเราออกนะครับเราจะได้รับพลังเวท350หน่วยลด cooldown 10% แล้วก็มี passive นะครับ พลังเวทนะครับทุกๆพลังเวท100หน่วยจะเพิ่มสัดส่วนความเสียหายเวทนะครับอยู่ที่ 0.50% แล้วก็สัดส่วนลดความเสียหาย 0.50% น่ะ เหมาะเลยครับกับสาย burst damage อ่ะอย่างคลิกซี่ก็ได้นะครับตัวนี้ดูครับ ก็คือแบบ damage แรงขึ้นเยอะเลยฮะคลิกซี่นะ โอ้โห ดีมากนะครับแบบนี้ปรับสมุดเวทนะครับก็ประมาณนี้นะครับชิ้นนี้นะ ส่วนชิ้นต่อไปนะครับก็จะเป็นนี่ครับธงเจาะเกาะเวทนะครับชิ้นนี้ก็จะมีการปรับใหม่นะครับเมื่อเราออกเรานะครับจะได้รับพลังเวท140หน่วยพลังชีวิต500นะครับแล้วก็ เมื่อใช้ skill นะครับหรือโจมตีเป้าหมายนะครับจะลดพลังเวทเป้าหมายลง 10% เลยครับทุกคน แล้วก็ ลดเกาะเวทเป้าหมาย100หน่วยนะครับเป็นเวลา3วิ ลดพลังเวทเป้าหมาย 10% น่ะ ถ้าพลังเวทเป้าหมายสักพันกว่า 2,000 ก็200แล้วนะ200หน่วยนะครับ ก็ถือว่าเยอะนะฮะ ก็เหมาะนะครับกับ ใน fight นั้นๆนะครับหรือทีมนั้นๆน่ะเจอฝั่งตรงข้ามเป็น mage เยอะๆแบบเนี้ยคุ้มเลยครับคุ้มเลย ออกให้ support บ้างนะครับหรือตัวที่มี skill วงกว้างอ่ะ AOE นะครับพวกอีกนี้พวกนี้นะครับคุ้มเลยครับคุ้มแน่นอน คล้ายๆกับการตัดพลังเวทเป้าหมาย นี่นะครับสมมติว่าฝั่งตรงข้ามนะครับ มี แต่ teamfight นะครับเป็น mage เยอะๆแบบนี้เราก็จัดอีกนิดมานะครับแป๊บหนึ่งอีกนิดอยู่ไหนครับเนี่ย เจอละ แล้วก็ออกมาเป็นธงนะครับออกธงนี่ครับ สมมุติว่าเป้าหมายแบบ ออกกันเยอะๆแบบนี้ teamfight นัวๆนะครับคุ้มเลยฮะ ก็สามารถลดพลังเวทเป้าหมายได้ครับนี่ฮะ แบบนี้เลย เห็นไหมครับ ตรงเท้านะครับจะมี สัญลักษณ์สีม่วงอยู่นะครับออร่าสีม่วง นี่ครับคุ้มเลยนะคุ้มเลยครับ ประมาณนี้นะครับชิ้นนี้ ส่วนไอเทมใหม่นะครับก็จะมีการเพิ่มมา3ชิ้นนะครับชิ้นแรกก็จะเป็นไอเทมของสายเวทนะครับแหวนนี้นะครับแหวนนี้นะครับเมื่อเราออกนะครับจะได้รับพลังเวท180หน่วยลด cooldown 5% mana 300นะครับเหมาะกับอีกนิดมากเพราะว่าใช้ mana เยอะนะครับหรือไม่ก็ล็อกซี่พวกนี้นะครับแล้วก็พลังชีวิต600นะครับแล้วก็มี passive นะครับ passive คือน่าสนใจมากเมื่อ HP นะครับต่ำกว่า 30% จะยกเลิกสถานะควบคุมที่ตัวเองได้รับทันทีก็คือการล้าง CC DD ที่เองนะครับก็คือการล้างสถานะ ได้นะครับพวก stun slow พวกนี้นะครับแต่ว่าการล็อกของอารัมหรือการล็อกของ โอเมนไม่สามารถยกเลิกได้นะครับอันนี้ผมทดลองมาละนะ แล้วก็เรานะครับจะได้รับโล่ป้องกันนะครับ510ถึง 1,000 หน่วยบวก 100% AP บวก 8% โบนัสพลังชีวิตนะครับ แล้วก็เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่นะครับ 30% เป็นเวลา4วิแล้วก็ cooldown 75 วิคือดีมากนะครับชิ้นนี้ก็คือแบบ ไอเทมล้าง CC ดีๆเลยครับเหมาะมากๆควรออกชิ้นนี้นะครับสาย mage อ่ะ ควรออกมากครับ เห็นไหมครับล้าง CC ได้นะครับเห็นไหม เจ๋งไหมล่ะชิ้นนี้ work มากนะครับประมาณนี้นะครับแหวนถัดมาก็จะเป็นนี่ครับเสื้อคลุมของลิเลียนานะครับเนี่ยเป็นของลิเลียนะครับส่งให้ ลิเลียนาเพื่อนรักครับเสื้อคลุมของลิเลีย ชิ้นนี้นะครับเมื่อเราออกนะครับจะบวกพลังเวท120หน่วยพลังชีวิต900นะครับ แล้วก็มี passive นะครับจะได้รับพลังเวท26ถึง40หน่วย บวก 2% โบนัสพลังชีวิตนะครับ แล้วก็สูงสุดไม่เกิน100หน่วยนะครับไม่ค่อยน่าสนใจนะครับชิ้นเนี้ย น่าจะใช้ได้แค่ช่วงต้นเกมนะ แล้วก็มี passive นะครับได้รับเจาะเกราะเวท32ถึง60หน่วยบวก 3% ของโบนัสพลังชีวิตนะครับสูงสุดไม่เกิน150หน่วย ก็ประมาณนี้นะครับชิ้นนี้ ก็เป็นไอเทมที่ น่าจะเหมาะกับพวกที่มีต้องการ HP เยอะๆนะครับน่าจะเหมาะกับช่วงต้นเกมนะผมว่า นี่ครับได้รับพลังเวท แล้วก็ได้รับเจาะเกราะเวทมันตันไงมันมีกำหนดไม่เกิน100กับ150อ่ะ ส่วนสุดท้ายนะครับก็จะเป็นไอเทมสายโจมตีนะครับชิ้นนี้เลยฮะ ชิ้นนี้นะครับเมื่อเราออกนะครับจะได้รับ พลังโจมตีนะครับ60 หน่วย แล้วก็ความเร็วโจมตี 30% นะครับ พลังชีวิต 900 นะครับ แล้วก็มี passive นะครับ การโจมตีนะครับจะลดความเร็วเคลื่อนที่เป้าหมายนะครับอยู่ที่ 5-10% เป็นเวลา 1.5 วิสะสมสูงสุด 2 ครั้งนะครับ ก็คือ 20% นั่นแหละ แล้วก็มี passive อีกหนึ่งอย่างนะครับ การโจมตีจะสามารถสร้างความเสียหายทางกายภาพเพิ่มเติมได้นะครับ อยู่ที่ 140 ตันที่ 280 บวก 45% AD ของความเสียหายกายภาพนะครับ cooldown 3 วิ เหมาะมากครับชิ้นนี้ต้นเกมอ่ะ ก็คือ damage มันแรงไง ต้นเกม damage ต้อง 200 140 ตันที่ 200 กว่าเลยนะ ชิ้นนี้ดูครับ นี่ครับ cooldown ก็แบบไวมาก ประมาณนี้นะครับ 3 ไอเทมใหม่ เหมาะมากโจมตีต้นเกมแรงๆเลยเนี่ย <laughs> แล้วก็มีข่าวไลฟ์มาบอกเพิ่มเติมนะครับ ก็คือไอเทมขวาน slow อ่ะมันถูกลบออกไปแล้วนะครับ อันนี้หลายคนก็น่าจะยังไม่รู้นะ เห็นไหมครับ ขวาน slow ไม่มีละ ตกใจเลยครับ ขวาน slow หายอ่ะ นี่นะ ก็คือมันย้ายไปเป็นไอเทมนี้แทนอ่ะ โจมตีอ่ะเนี่ย นี่ครับ ค่า status คล้ายๆกันเลย ประมาณนี้นะครับในการมาทำคลิปในวันนี้นะครับ แล้วก็ในอนาคตน่ะจะมีไอเทมอีกเยอะเพิ่มเข้ามานะครับ เราก็จะมา spoil ให้ดูนะครับว่ามีอะไรบ้างครับ สวัสดีครับ